สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาทำกับข้าวกินกันนะคะ ทำเป็นหมูผัดขิงกินกันจ้า แล้วก็จะ ใส่น้ำมันกับกระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ผัด ให้เล็กน้อยให้มันเหลืองหน่อยนึง แล้วก็จะใส่หมูลงไปนะคะ เมื่อกระเทียมเราได้ที่เราก็จะมาใส่หมูนะคะทุกคน อันนี้หมูน้องปูก็จะหมักเองนะคะ ทำเองหมดเลย ผัดเยอะหน่อยค่ะ เพราะเด็กๆเขาชอบ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ หมูน้องปูก็จะหั่นแล้วก็ หมักเองค่ะ ทำเองหมดทุกอย่างเลย น้องปูก็จะหมักใส่ซอสใส่อ่า ใส่แป้ง แป้งข้าวโพดนะคะ เพื่อหมูมันจะได้นุ่ม แล้วก็จะใส่นม ใส่นม นมสดนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆจ๋า หมูนุ่มค่ะ ถ้าหมูนุ่มเด็กๆเขาก็ชอบกินนะคะ เขาก็จะกินหมดเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าหมูของเราสุกค่ะ อันนี้ทำไม่ยากนะคะทุกคน ทำไม่ยากค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ น้ำปูก็ไม่ค่อยสบายด้วยค่ะทุกคนจ๋า หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่หัวหอมค่ะ หัวหอมนี่ก็ผัดนิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาชอบนิ่มๆ แต่น้องปูก็จะเอาแบบกรอบๆนะคะ เรา กินด้วยกันเราก็ต้องตามเด็กๆนะทุกคนจ๋า น้องปูก็จะใส่น้ำน้อยนึงนะคะ อืม เยอะอีกนะคะเนี่ย เยอะเลยค่ะ ถ้าผักกรอบๆมันก็จะอร่อยนะ หัวหอมอะค่ะ แต่เด็กๆเขาก็จะไม่กิน เขาก็บอกว่ามันแข็ง โอ้ไม่สบายค่ะทุกคนจ๋าเป็นภูมิแพ้น้องปูเป็นภูมิแพ้ค่ะ ทำยังไงถึงจะหายดีเนาะ ออกกำลังกายก็แล้วค่ะทุกคนจ๋า หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เห็ดกันนะคะ เห็ดนี้ลูกชายก็ หัวโปรดเหมือนกันค่ะ น้องปูจะชอบทำกับข้าวกินเองนะคะทุกคนจ๋า จะไม่ค่อยได้ซื้อค่ะ เราทำกินเองอร่อยเองค่ะทุกคน อยากใส่อะไรเราก็ใส่เข้าไปเลยอันนี้เราก็จะมาใส่ขิง ขิงซอยนะคะเราก็ทำการล้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน หอมค่ะหอมขิงค่ะทุกคน ขิงนี้มีประโยชน์เยอะนะสรรพคุณก็เยอะค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงกันนะคะ ใส่ชูรสค่ะ ใส่เยอะก็อร่อยนะคะทุกคน <laughs> เราจะใส่น้ำมันหอยค่ะ น้ำปลา ก็ใส่ซอสค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ แต่เด็กๆก็ เขาจะบอกว่าเวลาแม่ทำกับข้าวนะเขาจะขอแบบผัดมีน้ำเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาชอบกิน ถ้าผัดแห้งๆเขาจะไม่ค่อยชอบอะค่ะ มันก็แล้วแต่ นะคะ น้องปูก็ต้องทำตามเด็กๆด้วย เพราะเด็กๆเขากินกับเรานะคะ ก็ใส่น้ำไปน้อยนึงค่ะ แล้วก็ สักพักหนึ่งนะคะ ผัดทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ ให้เขาเข้าเนื้อดี ก่อนค่ะ แล้วก็มาชิมดูนะคะว่ารสชาติของเราเป็นยังไง อืม อร่อยค่ะทุกคน เป๊ะมากเลยค่ะ น้องปูปรุงนี่จะเป๊ะมากเลยค่ะ ปรุงครั้งเดียวจบเลย น่ากินไหมคะทุกคน แวะมากินด้วยกันนะคะ อยู่ใกล้กันก็มากินด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ ผัดง่ายค่ะ หมูผัด ขิง ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เราทำกินเองค่ะทุกคน ทำตามใจฉัน อยากกินอะไรก็ทำไปเลยค่ะ มีอะไรเราก็เอามาใส่ค่ะทุกคน อืม โอเคค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้องปูก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน เข้ามารับชมกันด้วยค่ะ โอเคค่ะ ปิดแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ